สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาลูกสาวมาหาเลาะทุ่งครับ
นี่หนาเนี่ยพอปะ
มาเบิ่งน้ำนาแล้วก็มาหาเหยื่อใส่
ดูไปเลยเดี๋ยวพอจับเลย นี่ได้แล้วครับ
แงบกบนำครับ หาปูครับมื้อนี้
ได้
มาสองสาวนะครับมื้อนี้เลาะน้ำนานำเลาะทุ่งแต่เช้าครับ
เดี๋ยวหนูขอจำมั่งที
นึกว่าได้
อ้าวมาแล้วครับ
นี่นะปู
ได้แล้วได้แล้วครับอีปูตัวแรกครับ มาแล้ว หาอีปูไปใส่แงบกบครับเฮ็ดเหยื่อมื้อแลงสิมาใส่แต่ว่าน้ำหลายคักน้ำ
นี่นะ
นี
ท่วม
่
โอ้เพียงออได้แล้วครับหนึ่งตัว
มาเพียง
ใส่ถุงไปเลย
ผู้ใหญ่จับ อ้าวผู้น้องเป็นคนถือ
ไปสามตัวแล้ว
ถุงกระเทียวครับอันนี้ ฝนดีครับมื้อคืนฝนตกเบิดคืนครับน้ำซึมลงแต่พอดีมาเห็นก็สิได้อัดพอดีครับ เขาเจ้ากำลังสิเกี่ยวก็เลยได้อัดไว้ ให้เพิ่น
มันขาดเดี๋ยวมันขาดลงห้อยต่อม มา ลมเด้อ
ต้มดูด
เออตรงกันมา มาเลยมาดูดอก
ดู มันดูด
ไปด้วย
เออเดี๋ยวน้องมา หาน้องมาเอาสิมือไปเอาน้องจ๋ามา
แล้วไปเอาน้อง ไอ้พ่อไปเอาน้องแล้วหนู
น้องมันเบามันบ่ดูดอก เอาจับนี่
ยังนะขัง
มาเลยมาเลยอย่างมาแม่
ยัง
แต่ไม่อย่างท่านี้เนี่ย
เลย
ข้าวบรรยากาศข้าวตรงนี้จะเป็นของนาปังนะครับจะเกี่ยวแล้วแต่ว่าน้ำเต็มทุ่งเลยครับ สิเกี่ยวครับแต่ว่าแต่น้ำเบิด
โอ้ น้องต่อยเหี้ยมันท่วมพ่อน้ำแค่น้องต่อยเหี้ยมันน้ำท่วม
เฮ้ย
อุ้ย
ครับผมทางนี้ยังบ่ทันล่มครับแต่กำลัง บ่แด่ดอกครับมื้อแลงนี่อาจสิล่มไปเบิดครับคันฝนมาอีกครับกำลังงามครับ
ไม่ใช่ เฮ้ย
ไปฮะ ไป
ให้หน่อย
กระปูน้อยพอดีครับอ้าวจับจับจับ
พ่อ
มาครับวันนี้ ถึงคลองกลางทุ่งแล้วครับนะครับน้ำไหลผาดมาเลยครับคลองกลางทุ่ง สมบูรณ์ครับนี่กำลัง นี่ผักบุ้งครับผักบุ้งนาครับเก็บไปผัดผักบุ้งไฟแดงโอ้สุดยอดครับ
ท่วมไปหมดเลย
เห็นอีปูเลยอ่ะ ปูตายแล้ว
พ่อในตาย
จับดิ จับเลยจับกงกูนี่จับกงกวมให้ เออจับไปใส่เลย เอาพี่ออใส่
มันตายแล้ว
ใส่เลยพอเอาไปเฮ็ดอันนั้นพอจะไปเฮ็ดอันเนี้ย
อ้าวเจออีกตัวแล้วครับ ตัวนี้ เป็นๆครับ โอเคบ่คือตัวของหันเบิดอายุไข
เอามาใส่ก่อน
น้ำท่วม
เสียงปูหนีบมือพี่เพียงออครับฮ้องตายว่ายๆอยู่ นะครับเสียงน้ำรินผาดคันแท่จอกๆโอ้ครับได้ยินได้เห็นแล้วชื่นหัวใจครับ
ไทยปล่อยประตู
ปล่อยมันหลอดมันใคร
เนี่ยครับเจอปูปูบ่เป็นไข่แล้วครับโตน้อยเต็มท้องเลยครับลูกสาวว่าปล่อยว่าซั่นว่า
ปล่อยมัน ปล่อยมันพ่อ
ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่เดี๋ยวพอจะเฮ็ดเงี้ยออกก่อน
สิได้ปล่อยครับให้มันแพร่ครับ เราอยู่แบบพึ่งพาอาศัยให้วงจรชีวิตมันบ่ ถูกตัดไปครับให้มันขยายพันธุ์ไปนำ อยู่กับสิ่งแวดล้อมโดยเกื้อกูลกันครับผม นี่แหละครับชีวิตสัมพันธ์อยู่กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเกื้อกูลกันนะครับ พึ่งพาอาศัยกันให้ระบบนิเวศมันอยู่ได้ บ่แม่นกินแบบหาแบบ ทำลายธรรมชาติตัดวงจรชีวิตมันครับจั่งซั้นเราก็สิบ่เห็นลูกหลานเราก็สิบ่ได้เห็นอีปูนาต่อไปหรือว่ากบเขียดคือกันครับปูปลานาน้ำนะครับ ครับก่อนขึ้นเมือเรือนเนาะครับ เก็บผักพายครับไปลวกกินกับป่นครับ ป่นปลาเข็งครับแม่ออกว่าสิเฮ็ดป่นปลาเข็งนะครับแม่บ้านว่าสิเฮ็ดป่นปลาเข็งสู่กินครับเช้านี้ครับ เก็บดอกผักพายยอดผักพายครับไปลวก โอ้เข้ากันเด้อครับ ติดขมอำลำจักหน่อยครับแซ่บของแซ่บบ้านเราครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับผม กับลูกสาวเพียงออซอสายเนาะครับ ก็สิได้ขอลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้ามื้อหน้าก็สิ นำคลิป วิถีชีวิตบ้านๆของเรานี่นะครับ มา แลกเปลี่ยนพี่น้องสู่พี่น้องได้ แลกเปลี่ยนรับชมรับฟังกันนะครับสำหรับมื้อนี้ ขอกราบสวัสดีครับ